สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ กลับมาจากเรียนพิเศษแล้วนะฮะเด็กหญิงลลิสาเงินนาม
อันนั้นไม่ได้ล้มจริงนะคะ นี่คือใช้ stand-in นะ
จ้างนายก็จะแข่งกับลุงเสือเลยบ้านี้
เฮ้ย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 
ลุงเสือ โอ้
เอาแล้วใครจะเป็นแข่งอีกภาษา
ไม่มีใครสู้มินน้อยได้เลย
มาแข่งกับป้าแอนเลยมา
ใครจะชนะ
มา มา
แข่งกับป้าแอนสิ
อ่าอ่ามาอาป้าภาษาเอ้ยถือกล่องให้แน่
ใครจะชนะบ้านี้
ถือกล่องให้แน่เด้อ เดี๋ยวต้องทำอย่างนี้เวลาแข่งกีฬาทำงี้
อย่าเพิ่ง
ต้องถอดหมวกก่อน
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวจะไม่ชนะวะ
เดี๋ยวแพ้อีก
เอาเบิ่งแต่
ไอ้วิ่งไปถึงโน้นก่อนหนึ่ง
อ้าว
เอา โอ้
สอง
ยมาทันได้เลย พอทำได้นับไปแล้ว
โยชเนี่ยแอโยชเนี่ยเลย
มาทัน โอ้ยแต่
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เดี๋ยวหนึ่งสอง สาม
โอ้ยซ้ำจะหนักก็ว่าทันได้ซ้ำอยู่ ฐานะอาสุดท้ายแลนก่อนละเว้ย
เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วแล้วเกือบถึงแล้ว
เออ
โอ้
คนน่ะเอาซ้ำเทีเดียวไปเลย
โอ้ย
เก่งจังเลยทำไมแข็งแรงจังเลย
ใครชนะ ใครชนะ โอ้ยป้าแอนยังสู้กัน
น้องแอดมิน อย่าไปนั่งลูก
อ้าวทำไมนั่งอย่างนั้น
มันเลอะลูกอย่าไปนั่ง
ตอนนี้ เบดากำลังหาผู้ช่วยอยู่เบดาจะไปถอนหญ้าใครจะเป็นผู้ช่วยเนาะ
เดี๋ยวมันจะขาด
ฮะใครจะเป็นผู้ช่วยเบดาเนาะ
โอ้ยยกมือแล้ว
โอ้ยเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย
นี่แดงเหรอ
เหนื่อยเลย
โอ้ย ฮะ โอ้ผู้ช่วยมาแล้ววิ่งแล้ว
โอ้
เฮ้ย ฮะ
วิ่งจนเหนื่อยแล้วน่ะ
โอ้โห
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
มามาเอาเสียงมาให้เบดาเร็ว
เอามาเลย
เอาเสียงมาให้เบดาเร็วเร็วเบดาจะถางหญ้านี่ มินน้อยเอาไม้กวาดไป ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
เราจะเป็นแม่มด สี่ สี่จอบ
แอนแอน ตรงนี้นี่ ตรงต้นมะพร้าวนี่
เออเอาตรงนี้ก่อน
เหรอเอาให้หมดเลยเหรอ
นี่เอาตรงนี้ดิ
เออ มิน มาเสียมาให้เบ๊ก่อนลูก นี่มีน้ำมีดนี่มีดถางเด้อ มีน้อยเอามีดถางเด้อ มามาเสียมาให้เบ๊ก่อนโอ้นี่ไงมีน้อยได้แล้ว
อะไร
นี่ไง แม่มดจิ้วขี่ไม้กวาดมา เบากว่ากันเยอะเลยเออสุดยอดเลยอย่าไปใกล้แม่แอนลูก
นี่ไงเห็นไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ก็เกลี้ยงเกลี้ยงแล้ว
ไป ไปขี่ไม้กวาดไปเลยลูก
อ่าตอนเมื่อเช้าทำไมมีผมหนึ่งอันแล้วทำไมตอนกลับมามีสองอันนะจุกเนี่ย
กวาดวะนะ
ออกฤทธิ์ก่อน
ใช้ดีไหมมิน ไหนป้าปูดูดิป้าปูจะเอาผ้ามาใส่
มันใช้ได้นั่นน่ะ ไปไหนไปหาลุงชิดบ่
อ้าวไปหาลุงชิดเหรอ <laughs> อะไรนะ
แม่ว่าจันวะ
<laughs>
สวัสดีแล้วเราไปโรงเรียนมา
ถ้าบักดนบักนานโอ้
รอที่ไหน
ก็หน้าประตูร้านกาแฟน่ะไปตั้งแต่บ่ายสาม
เอา
เป็นชั่วโมง หากินน้ำ
ก็ไปหากินขนมในตู้เย็นดีกว่า
เออไปกินช็อกโกแลตในตู้เย็น
ป้าปุ๊ไปหากินขนมในตู้เย็นป่ะ ช็อกโกแลตเยอะมากเลยเนาะ
พี่หมิวไม่อยู่เราก็กินเลย
เออขนมของพี่เหมียวกินให้หมดเลยดีกว่า ฮะ
ไปไหน กินอะไร
มีอยู่อันเดียวเองมั้งหนึ่งอันมีอยู่หนึ่งอัน
มันมีไหม มันมีไหมไอต่อไอติมนะ
มีอยู่หนึ่งอันเดี๋ยวลุงเสือจะกินกับป้าปุ๊เอง
เอ้ยมันจะเหลือให้มี
ดูที่เดินไปเปิดตู้เย็นเองนะคุณผู้ชมนะฮะเอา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 
ทำไมตู้เย็นป้าปูไม่มีไฟนี่ โอ้ยนี่ไง อันดำ
โอ้อยากกินจังเลยอยากกินคุกกี้อยากกินคุกกี้
เราจะกินไหม เอาเอาไปแบ่งลุงเสือ
อยากกินคุกกี้ดำๆนะเอามากินด้วยกันแล้วเร็วเร็ว มาแบ่งกันกินมาแบ่งกันกินแล้ว หิวขนมจังเลยอ่ะอันไหนที่ลุงกินได้บ้างเนาะ อันไหนอ่ะให้ลุงเสือกินอันไหนครับ โอ้
สีดำเลย
กินแล้วมันจะดำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ด
ไม่ดำเหรอ
สีดำเลยนะมินนะ
อื
ดำปื๊ดเลยนะ
ม อืมอร่อยมากเลย
ขมไหม
อืม
ขมไหม เขาต้องกินจิ้มนม
เออ
มินไม่มีนมเหรอ
มีนมไหมเนี่ย แล้วไปโรงเรียนครูให้กินนมหรือเปล่า ได้กินไหมไปโรงเรียนได้กินนมไหม
วันนี้ทำอะไรบ้างที่โรงเรียน
อืม
อืมวันนี้ทำอะไรบ้าง
อืมอร่อย
ขนม
ฮะ
กินขนม
วันนี้กินขนมอย่างเดียวเลยเหรอ
แล้ววิชาเรียนน่ะครูให้ทำอะไรบ้างนึกออกไหม
จะไปสี
อ๋อมีวิชาวาดเขียนใช่ไหมระบายสีเนาะ
มาพอดี
แล้วอะไรอีก มี เอ บี ซี ด้วยไหมมีท่อง เอ บี ซี ไหม อืมมีท่อง เอ บี ซี ด้วยนะฮะ รถใครมาน่ะ
ป้าไปด้วยเหรอ
อืม
เหรอ
อร่อยจังเลย
โอ๊ย แตกเบิดเลย
ยังไม่แตกยังไม่แตก มันแข็งมันตั้งไม่อยู่ยังไงตูดมันแหลมเวลามันแข็งตูดมันแหลม
ไม่เห็น
ปุ๊เรากินให้หมดก่อนแล้วเลยเดี๋ยวแอดมินเดี๋ยวแอดมินจะเห็นก่อนเรารีบกินให้หมด <laughs>
กินก่อนในมือ
อืมอร่อยจังเลย
ไม่ใช่แม่ซื้อขนม
โอ้ ย
อืมหวานมากเลยอ่ะ
อ๋อ
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยใช่เลยมาชนกันไหม เฮ้ยมาใส่เสื้อสีชมพูกันหมดเลยเหรอ ทุกคนใส่เสื้อชมพูหมดเลย อ๋ออ๋อเหรออ๋อ มันจะชมพูเยอะๆเนาะ
อยากได้ชมพูเป็นชมพู
อืมเหมือนของป้าปุ๊ด้วย
ชมพู
โอ้
แล้ว
ชมพูกันหมดทุกคนเลย อ่ะบายบายคุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีแล้วจบคลิปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไหวเลยเหรอ ไหวทัน